พี่ดูโทรศัพท์ของพี่กี่ร้อยครั้งแล้วเนี่ยกำลังรอใครโทรมาหรือเปล่าอะ เป็นไปไม่ได้หรอก พี่ฟู่เพิ่งไล่ผู้หญิงออกไป สักสิบคนได้หรอมั้ง เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะรอใครสักคนนะ คุณฟู่ขอกุญแจหน่อย เออล้อเล่นนะ คุณฟู่ ช่วยส่งกุญแจฉันหน่อยได้ไหม มันอยู่ในเสื้อสูทของฉันนะ มาเอาเองสิ เออ นี่มันเปิดเข้าถึงโลกกว้างจริงๆเลย ฉันได้เห็นอะไรแบบเนี้ย คุณฟู่ไม่เห็นจะมีกุญแจเลย อ๋อจริงเหรอ อาจจะเป็นเพราะว่าฉันจำผิดก็ได้ เห็นผู้ชายคนนี้นี่มัน จะเตะก้นจริงๆเลย กล้าเล่นตลกกับฉัน ไม่ให้ก็แล้วไป วันนี้เนี่ย ฉันไปนอนที่อื่นก็ได้ ฟู่หนานเฉิง ปล่อย ซูซือ ผมอยู่ห้องข้างๆนะ ไม่เห็นเลยอ่ะ แล้วทำไม คุณอยู่กับซูซือล่ะ ฉันมาคุณฟู่เพื่อจะเอาอะไรบางอย่างนะ แล้วก็ล้มลงไปโดยไม่ตั้งใจ โอ้งั้นคุณทำงานเสร็จแล้วเหรอ เพื่อนของฉันและพวกเขาอยู่ที่นั่นด้วย เดี๋ยวผมจะแนะนำให้คุณรู้จักนะ ผมในฐานะแฟนของคุณ ผมไม่เคยแนะนำใครให้รู้จักเลย งั้นเดี๋ยวไปกับผมนะ ลุงงั้นพวกเราไปก่อนนะ พี่พี่พี่เกิดอะไรขึ้นนะผู้หญิงอัปลักษณ์คนนั้นจะเป็นแฟนของฟู่วี่ได้ยังไง ฉันก็อยากรู้เหมือนแกนี่แหละ คืนนี้มาอยู่กับฉันนะ ห้องของซูซูเวีย ในที่สุดเขาก็ทักมา สามี ฉันจะไปที่นั่นทันที คราวนี้แหละ ฉันไปซื้อน้ำหอมมาแล้ว เขาจะได้เห็นตัวตนของฉัน ไม่ใช่สูซื้ออีกต่อไป เอ๊ะ ผมอยากจะเห็นรอยปานตรงนี้ของคุณอีกครั้ง ผมชอบและคิดถึงมันจริงๆ ฉันจะไปมีปานแบบนี้ได้ยังไงเล่า สู่ซือแกทำอะไรไว้เนี่ย ฮีตายเถอะ ทุกฉันต้องโทรหาสู่ซือเท่านั้น ที่นั่งในคลับ สู่ซือเธออยู่ที่ไหน ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน ตอนนี้ คืนนี้ ให้ไปหาฟู่หนานเฉิง ตลกแล้วซูเสวีย ฉันจะไม่เป็นตัวแทนของเธออีกต่อไปแล้ว สูซือ เธอไม่อยากได้จี้หยกเหรอ ฉันรู้นะว่าจี้หยกมันอยู่ไหน ถ้าคืนนี้เธอไปหาฟู่หนานเฉิง และผ่านมันไปอย่างดีแล้วก็ ฉันจะบอกว่า จี้หยกนั้นอยู่ที่ไหน อยู่กับใคร ไม่ว่าอย่างไงก็ต้องไปหาฟู่หนานเฉิง เฮ้ย เกมนี้ชักจะไม่จบง่ายๆแล้วละสิ ไปกันเถอะ สูซือ ดึกมากแล้วพวกเรากลับไปพักผ่อนกันนะ พวกเราก็ไปกันเถอะ เอ่อฟู่อวี่นายกลับไปก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันมีธุระอย่างอื่นนะต้องไปทำต่อ โอเค งั้นก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยล่ะ พี่ชาย เอ่อ ฟู่อวี่ตกหลุมรักสาวขี้เหร่คนนั้น นั่นแฟนของเขาแน่นะ นี่เป็นครั้งแรกของฟู่อวี่ปล่อยเขาไปเถอะ ผู้นั้นเจิงอยู่ที่ไหนเนี่ยทำไมยังไม่ออกมาล่ะ อืมพอดีเขาดื่มมากเกินไปนะ เขาก็เลยขอให้ฉันจองห้องไว้ข้างบนนะ งั้นฉันกลับก่อนนะอย่าสร้างปัญหาอีกล่ะ คุณส่งวันนี้คุณฟู่อยากจะเจอฉันไหมล่ะคะ เออโทษทีนะ คุณฟู่เขาไม่อยากเจอใครนะ ไม่เป็นไรค่ะ จริงๆแล้วจะแค่บังเอิญช่วยคุณไว้เมื่อครั้งก่อนเท่านั้น ไม่คิดจะเอาอะไรตอบแทนเลยล่ะค่ะ คุณใจดีแบบนี้เจ้าชนะผู้หญิงเจ้าเล่ห์พวกนั้นได้ไงวางใจเถอะ ผมจะช่วยคุณแน่นอน ฉันแค่ชื่นชมความสามารถของคุณฟู่ เอ่อ ปล่อยทุกอย่างไปไปตามนั้นก็ได้ค่ะ คุณส่ง ฉันมีอะไรต้องทำนะคะ ขอวางสายก่อนนะคะ คนโง่คนนี้เกลี้ยกล่อมได้ง่ายมาก ในทางกลับกัน สู่สื่อนั้น ปีนขึ้นไปบนเตียงของใครกันแน่ ถึงได้เข้าไปในห้องนั้นได้ แต่ไม่เป็นไร ฉันแค่จับฟู่นานเจิงให้ได้ก็พอ เอ๊ะ นี่เป็นปลาใหญ่ที่ยายขี้เรคนนี้จับได้หรือเปล่านะ